สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Noy Ma Share นะคะ วันนี้พาเข้าป่ามาเก็บเห็ดนะคะ แต่ยังหาเห็ดไม่เจอสักดอกเลยนะคะทุกคนเจอแต่เห็ดพิษนะคะ อ่า เป็นเห็ดการ์ตูนนะคะ สีแดงๆใช่ไหมสีแดงๆที่มีจุดสีขาวเหมือนในการ์ตูนที่เราเห็นกันนะคะ ยังไม่เจอเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ อืม เห็นคนอื่น เอาลงเก็บได้เยอะแยะเลยแต่ว่าป่านี่ไม่มีเลยค่ะทุกคน พาชมป่าแล้วกันนะคะ ทุกคน พาดูต้นไม้ต้นสนสวยๆนะคะ นี่ไปดูกันค่ะ เหมือนจะเห็นดอกหนึ่งเลยแล้วมันแก่แล้ว มันเริ่มมืดแล้วทุกคนมันจะเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เลยไม่เข้าไปป่าลึกนะคะนี่ โอ้อันนี้แก่แล้วค่ะทุกคน ตรงเนี้ยแก่แล้วนี่ มันมืดแล้วประมาณ วันนี้เข้าป่าค่ำค่ะ มันก็เริ่มมืดแล้วค่ะก็เลยไม่เดินเข้าไปลึกฝั่งนู้นเนาะ <laughs> ก็ก็มีแอบกลัวอยู่แหละทุกคนก็เลยไม่เข้าไปเนาะ เดินแค่นี้พอนะคะ พาชมความสวยของ ป่าก็แล้วกันนะคะทุกคนวันนี้ สวยมากๆเลย ป่าที่ฟินแลนด์ก็ประมาณนี้แหละค่ะเป็นป่าสนเนาะมันก็จะโล่งๆนะคะทุกคน ภาษาถังมาใช่ไหมทุกคนนู่น มีถังด้วยเห็นไหมนั่นมีเห็ดนะคะสีแดงซ้ายมือนั่น เป็นเห็ด เป็นเห็ดพิษนะคะ สีสวยมากเลยทุกคน ไม่เข้าไปข้างในแล้วนะคะเพราะว่า มันมืดแล้วค่ะมันเริ่มมืดแล้ว กลัว ทุกคน นี่อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตัดไม้นะคะมาตัดไม้ด้วยนู่นได้ยินเสียง ได้ยินเสียงตัดไม้ไหมคะทุกคน โอ้ยมีตัวไอ้นั้นด้วย ตัวอะไร มันเป็นเหมือนว่าเป็น เป็นเห็ดกวางอะค่ะ เป็นตัวเห็บเห็บกวางตัวใหญ่ๆ เนี่ยมันชอบมาเกาะไปไหนแล้ว เดี๋ยวหาก่อนทุกคน เดี๋ยวพาไปดู พาพาไป พาไปดูตัดไม้นะคะทุกคน ฝั่งนู้นมันเป็นต้นไม้ที่ มันล้มนะคะทุกคนตอนช่วงที่มันลมแรงๆแล้วฝนมันตกนะคะ มันล้มก็เลยมาตัดค่ะเดี๋ยวพาไปชมเนาะ นี่ลักษณะเฟิร์นในป่านะทุกคนสวยๆค่ะเฟิร์นตัวนี้แหละค่ะกวางกินนะคะเอาไปเลี้ยงกวางเนาะ ไอ้กวางเรนเดียร์ที่ อ่าซานตาคลอสนั่งนะคะ เขาก็เอาเฟิร์นนี่แหละไป ให้กวางกินนะคะ ไอ้ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะทุกคน เสียงเครื่องตัดไม้นะคะ เสียงเลื่อย เอาไปดูตัดไม้ ไปกันจ้า ไปเด้อ เสียงใกล้เข้ามาแล้ว ไม้ล้มเยอะเลยค่ะทุกคน โอ้ตัดไปได้เยอะแล้วค่ะ มาไม่ทัน มาแต่ไปเดินเก็บเห็ดอยู่ทุกคน ไปเดินหาเห็ดแต่ไม่มีเห็ด ตัดไปได้เยอะแล้ว มันเป็นต้นที่ล้มนะคะ ตัดไปได้เยอะเลยมาไม่ทันทุกคน เป็นไม้ที่มันล้มนะคะทุกคน Koivu niinkö?
Mänty.
Mänty. ต้นสนนะคะทุกคน
Koivu.
อ๋อ โอ้ยทุกคนหนาวแล้ว ควันออกปากแล้วค่ะ กี่องศาเนาะวันนี้ อ๋อ นี่ไงทุกคนไอ้นี้ตัวนี้น่ะ ตัวอะไรเนี่ยตัว นี่นี่นี่ ตัวเห็บนะทุกคนเห็บเห็บกวาง มันมาเกาะ เป็นต้นที่มันล้มนะคะทุกคน อันนี้ก็ล้ม อันนี้เป็นต้นเหมือนยูคาลิปตัสนะคะ ต้นโก้ยที่เอาไปทำฟืนนะคะนั่น อันนั้นก็โค่นล้ม มันล้มของมันเอง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแอปเปิลนะคะทุกคน แอปเปิลในป่า จับกบกัน <laughs> บางคนก็หันหลังให้ก็จับกบ คุบกบไปแล้วพี่น้องถ้าฝึกก็คุบกบพี่น้องหันหลังให้ก็คุบกบ ดีนะไม่มีเลื่อยอยู่ในมือค่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย จับกบกันแล้วทีเดียว โอ้มารัดก็ ไม่เข้าใจแต่ก็หัวเราะด้วย <laughs> หันไปเห็นแต่ล้มอยู่ <laughs> พื้น ดีไม่ได้ไม่ได้ถือเลื่อยด้วยนะทุกคนถ้าถือเลื่อยก็โอ้ยไม่อยากจะนึกภาพเลยเด้อ เดี๋ยวพาไปดูต้นแอปเปิลนะคะ เฟิร์นเกิดใน มันขึ้นในโขดหินสวยมากๆเลยทุกคนเห็นไหมนี่ นี่เฟิร์น มีหลายอย่างเลยมีเห็ดด้วยเล็กๆไม่รู้เห็ดอะไรทุกคน นี่มันก็จะมีลักษณะมีเฟิร์นอะไรไม่รู้ขึ้นเยอะแยะเลยค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ในโขดหิน เอาไปดูต้นแอปเปิลทุกคน ลมเย็นเย็นควันออกป่าเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มัน กี่องศานะทุกคน ต้นแอปเปิลอยู่ข้างหน้านู่นค่ะเห็นไหม ต้องใส่จะร่วงหมดแล้วทุกคนแอปเปิลไม่เห็นเลยค่ะ มาไม่ทันมันร่วงหมดแล้วค่ะ ร่วงแล้วไม่มีให้เก็บแล้วค่ะ ต้นอย่างใหญ่เลยนะทุกคนอยู่ในป่า เมื่อก่อนมันเป็นบ้านนี่ค่ะที่นี่เขาก็ปลูก ปลูกไว้ โอ้ยหนาวมือแข็งแล้วค่ะ ไปดูตัดไม้ต่อค่ะทุกคนไม่มีแล้วค่ะลูกแอปเปิล มันร่วงหมดแล้ว อันนี้มาตัดต้นกล้วยอยู่แล้วค่ะ เหมือนต้นอะไรนะ เหมือนต้นยูคาลิปตัสนะทุกคน ตกหลุมตกหลุม มีเห็ดด้วยค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ เย้ มันออก ออกควันแล้วทุกคน หนาวมาก สิบองศาทุกคนวันนี้ โอ้ย ควันออกปากทุกคน ควันออกปาก เห็นไหมทุกคน มีควันออกปาก เห็นไหม ควันออกปาก ตะไบเลื่อยค่ะทุกคน ตะไบเลื่อย เหมือนบ้านเรา
Tämä joka toinen vaan. Näin päin joka toinen toisin.
Minä sai yksi ตะ Nää. Mitä? Hirvin kala. Hirvi
Kärpä.
kalapanen. Uh, tämä, mikä tämä?
Itikka.
Onko vielä?
Jung.
Onko vielä?
Ei ole jung.
ยุงมากัดหน้า Tossa. ถือกล้องอยู่อันหนึ่งถือถัง ไม่มีมือตบมันเลยทุกคน <laughs> ยุง ยุงกัดหน้า วันนี้พามาเก็บเห็ดนะคะ พามาเข้าป่าเก็บเห็ดแต่ว่าหาเห็ดไม่ได้เลยทุกคน <laughs> ก็เลยพาชมการตัดไม้นะคะทุกคน วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching and support my channel Kiitos paljon บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวต้องรอเอา อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่วัดนะคะ ตลับเมตรใช่ไหม มาวัดก่อนค่ะว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่วันนี้ไม่ได้พกตลับเมตรมานะคะ ก็เลยตัดได้แค่นี้นะคะ วันหลังมาใหม่ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ มาตัดได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าจะตัดแล้วเอาไปขายนะคะ ก็เลยต้องเอาขนาดให้มันพอดีนะคะ ที่จะพอขายเนาะ ต้องรอตลับเมตรกันค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ